รองโฆษกนะครับ คุณนางสาวศศิการวัฒนจันทร์นะครับ ท่านก็ได้ออกมานะครับ เปิดเผยว่าทางรัฐบาลครับห่วงใยประชาชนในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับโอ้โหเดินทางท่องเที่ยวกันสมบุกสมบันนะครับเที่ยวกัน
ครับ โอ้
ยาวนานบางคนหยุดสิบวันนะ
รถเยอะ ครับ
ยาวเลย
ยาวเลย
นะครับ เขาบอกว่าให้เฝ้าระวัง หก โรคที่อาจจะตามมานะครับ หลังปีใหม่ โรคแรกครับแน่นอนโควิดครับโควิด สิบเก้า เขาบอกว่าปัจจุบันจริงๆมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะแต่เพียงแต่ว่ามันกลายเป็นโรคประจำถิ่นไปละ
อืม ครับ
มันก็เลยไม่ค่อยมีข้อกังวลอะไรมาก
คืออย่างที่บอกอากาศมันแห้งอากาศมันเย็นเนี่ยก็ทำให้เชื้อมันอยู่ได้นานขึ้น
อือฮึ มันแห้ง ใช่ อยู่ได้นานขึ้น
อ่า มันก็เสี่ยงที่จะติดได้ง่าย
ถูก ใช่ครับ ถัดมาครับ เจ้าประจำครับ ไข้หวัดใหญ่ครับฤดูหนาวเนี่ยแนวโน้มการระบาดมากขึ้น
ครับ
เพราะเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
ครับ อืม
นะครับ ก็ต้องป้องกันนะครับ ดูแลสุขภาพอนามัยแน่นอน ล้างมือบ่อยๆนะครับ
ครับ
ใช้เจลแอลกอฮอล์ แล้วก็อย่ามาสัมผัสมั่วนะครับ ล้วงปงล้วงปาก แคะตา แคะหัวอะไรพวกนี้
อืม
นะครับผม แล้วก็ไปที่แออัดก็ใส่แมสนะครับผม ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะครับ ถัดมาไข้เลือดออก
ครับ
เขาบอกยังมีนะภาคใต้
เอ่อ ต้องระวัง
อันนั้นทั้งหนาวทั้งชื้นเลย
ยุง อ่า ระวังยุง
ใช่ใช่ครับ อ่า เพราะว่าภาคใต้ก็ยังมีฝนตกมีน้ำท่วมด้วย
ครับ
แล้วส่วนใหญ่เขาบอกว่าคนป่วยก็จะเป็นผู้สูงอายุนะตอนนี้
อืม
อายุประมาณ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
ครับ
รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัว
ต้องดูแลเป็นพิเศษอ่า อันนี้ต้องระวังยุงกัด
อ่า ครับผม ถัดมาครับ โรคไอกรน
ครับ
อันนี้ติดเชื้อทางเดินหายใจ
อืม
ทางเดินหายใจทั้งนั้นเลย ติดง่ายด้วยผ่านละอองฝอยที่เกิดจากการไอหรือจามนะครับ
ครับ
ติดง่ายในเด็กเล็กเลย แล้วก็ผู้ที่ไม่มีวัคซีนนะครับ อาการแน่นอนคล้ายกับไอไข้หวัดทั่วไป แต่จะมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงนะครับ แล้วก็พบบ่อยในเด็กอายุต่ำกว่าหนึ่งปี ลักษณะคือจะไอเป็นชุดนะครับ ชุดยาวเลยไอ <laughs> เรื่อยจนหายใจไม่ทันอ่ะ
ครับ
จะเหนื่อย
ครับ
นะครับผม แล้วอาจจะรุนแรงถึงนะ อาจจะนะครับถึงแบบเหนื่อยมากไง
อืม
หยุดหายใจไปเลยก็ได้นะ
ครับ
ฉะนั้นครับ ฉีดวัคซีนป้องกันก่อนได้ เขามีวัคซีนป้องกันแล้วนะครับ
เออ
หรือว่าถ้าใครมีอาการแบบนี้ไอชุดๆนานๆติดต่อกันพบแพทย์ก่อนเลย
ไอกรน ครับ
อ่า โรคถัดไปอุจจาระร่วงครับ
อ่า อันเนี้ยรับประทานอาหารดูให้ดีนะ
แน่นอนเลย อาหารเป็นพิษเป็นเชื้อที่เราเคยคุย
ครับ
โนโรไวรัส
ครับ
เจ้าตัวนี้เลย
เนี่ยต้องระวังครับ
ใช่ครับ สุกร้อนสะอาดเหมือนเดิมครับ
นี่
มีเหมือนกันนะ อย่างเด็กๆที่บ้านปีใหม่กินกันท้องเสียมีเหมือนกัน
มี
มีมีไข้เล็กน้อย
บางทีคือกินกันเยอะ แล้วบางทีใช้มงใช้มือไม่ได้ทันได้ล้างเนี่ย
ใช่ใช่อาจจะไปจับเล่นของนู่นนี่นั่นไง
ก็มีความเสี่ยง
เข้าปากอะไรประมาณนั้น
ครับ
สุดท้ายครับ เชื้อสเตปโตคอคคัสซูอิดหรือว่าโรคไข้หูดับครับ
อันนี้หมูดิบอ่า
หมูปิ้งไง ปีใหม่
หมูดิบหมูดิบ เนี่ย
อาจจะอาจจะปิ้งไม่สุก
อ่า
อะไรอย่างนั้นหรือว่าบาร์บีคิว
ดูให้ดีบางทีมืดๆไง
อ่า
มืดๆนะ
อะไรอย่างนั้น
ครับ
ฉะนั้นครับ อยากให้ช่วยหมั่นสังเกตตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับในช่วงหลังจากที่เดินทางกลับมาจากปีใหม่แล้วนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเด็กเล็กผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางนะครับ ถ้าเจอโรคอะไรพวกนี้นะครับ พบแพทย์ก่อน
ครับ
นะครับ สังเกตตัวเองดีๆ คนรอบข้างก็สังเกตคนใกล้ตัวด้วยนะครับ
ครับ